สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม หน้าบานสั่งทำของผมนะครับแต่ว่า ลูกค้าเขามีช่าง ทำตัวครัวปูนให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมมาติดตั้ง ตัวเฉพาะหน้าบานนะครับลูกค้า สั่งทำ หน้าบานกับผมแต่ว่า พอถ้าลูกค้าสั่งทำกับผมเนี่ยผมก็บริการให้ทั้งอออกแบบนะครับออกแบบพอออกแบบเสร็จปุ๊บผมก็ต้องมาขีดเส้นด้วยขีดเส้นกำหนดว่าระยะในการแบ่งช่องของแต่ละช่องนี้ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะบอกรายละเอียดว่าซื้อกระเบื้องภายในเท่าไหร่ปูกระเบื้องระยะ ความกว้างความสูงเท่าไหร่อันนี้คือผมจะต้องมา บอกให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีทำแบบใกล้เคียงกับผมให้ได้มากที่สุดก็ มีการทำสเต็ป คล้ายๆกันกับของผมนะครับแต่ขั้นตอนนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงนิดนึงเพราะว่าของผมนี้เป็นแบบหล่อสำเร็จมาของผมเองโดยเฉพาะเลยนะครับจะแตกต่างกับ หลังนี้นิดนึงไม่ว่าจะแตกต่างของระยะห่างนะ ระยะห่างของตัวหน้าบานนี่ฮะเนี่ย จะสังเกตได้เห็นได้เลยครับแต่ลูกค้าก็เข้าใจในเรื่องนี้นะครับผมก็อธิบายไปว่าที่หน้าบานใกล้กันเนี่ยมันไม่ใช่เพราะหน้าบานผมทำมาใกล้กันได้นะฮะเป็นเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยทำได้บางนะครับผมอ่ะ หวังว่าเข้าใจกันนะครับก็ผมทำอะไรให้ลูกค้าบ้างตรงนี้ก็เป็นหน้าบานนะครับหน้าบานพวกนี้นะครับ หน้าบานก็ของห้องครัวชุดนี้นะครับเริ่มที่ขนาดเลยนะครับ เอ๊ะผมลืมบอกไปเนาะว่าเป็น ชุดครัวแบบไหนอ๋อเดี๋ยวผมวัดเป็นเป็นด้านๆนะครับสองเมตรสี่สิบนะด้านนี้เป็นชุดครัวลักษณะของตัว ยู นะครับผมเดี๋ยวผมขออภัยนิดนึงนะ ลืมแจ้งไปว่าเป็นลักษณะชุดครัวแบบไหนนะครับ นี่ด้านนี้สองเมตร ครับ นี้ประมาณสี่เมตร สี่สิบนะครับด้านนี้นะครับด้านยาวนี้ครับสี่เมตรสี่สิบนะครับ ก็ด้านนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบครับผม สองเมตรสามสิบครับตรงนี้ ด้านนี้นะฮะ ก็เคาน์เตอร์สูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก เซนนะครับผม ครับแล้วก็ ผมก็ ออกแบบแล้วก็มีตัวฟังก์ชันข้างในแบบนี้ฮะผมก็จะบอกรายละเอียดหมดแล้วก็ผมเวลาผมมาติดตั้งผมก็ นี่ฮะ มีกระเบื้องภายในด้วยนะครับแล้วก็ มี สีขาวด้านบนนะครับเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ครับมาดูฟังก์ชันข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ บานเดี่ยวใส่ถังแก๊สนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ตัวนี้ ครับ เป็นบานคู่แล้วก็ผมทำลิ้นชักไว้ให้เผื่อว่า เราจะได้เลื่อนออกมาแล้วก็วางของแล้วก็เลื่อนเข้าไปเก็บข้างใน นะครับ ก็ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับนี่เลื่อนออกมานะครับแล้วก็เก็บเป็นกระทะเป็นหม้อได้เลยนะครับรับน้ำหนักได้ต่อชั้นอยู่ที่ ไม่เกินสามสิบกิโลนะครับต่อชั้นครับ ก็อันนี้ก็เข้ามุม ปกติถ้าเป็นผมทำให้ผมจะทำเป็นชั้นหินให้นะครับแต่ก็อันนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ชั้นหินแบ่งครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ใส่ของที่เป็นของสูงๆได้ นะครับ ถัดมาครับ อ่าเป็นขวดเครื่องปรุงขวดเครื่องปรุงผมผมจะเอาไว้ใกล้ๆกับ อ่าเตาแก๊สนะฮะ อันนี้ซิงค์ล้างจานครับ บานซิงค์ก็ทำเป็น ระบายอากาศให้นะครับใส่มุ้งลวดกันแมลงด้วยนะครับ ครับถัดมาครับนี่รางลิ้นชักอันนี้ใส่ ตะแกรงคว่ำจานนะครับแล้วก็ ตัวพวกหน้าบานของผมที่ผมทำนี่ก็คือเป็น soft close นะครับ ครับแบบนี้ก็เหมือนกันครับเป็น soft close ครับ นี่ฮะ ปิดเข้าไป ครับอ่ารางลิ้นชักสามชั้นนะฮะ ก็มีถาดใส่ช้อนให้นะครับ ครับตรงนี้ ฮะตัวนี้ใส่ของที่เป็นของสูงนะครับของสูงที่เป็นพวกอ่าของยาวก็ได้ครับที่เป็นตะเกียบ ส้อมหรือว่ามีดนะครับทัพพีนะครับตัวนี้ นี้ก็เป็นลักษณะของกระปุกนะครับกระปุกขวดอะไรได้นะฮะ ถัดมาครับ อ่านี่ก็ผมทำเป็น แบบลิ้นชักให้นะครับเพราะว่าคือบางครั้งแต่ละยี่ห้อที่เอามาใส่นี่พวกบางครั้งก็ไม่มีตะแกรงใส่ผมทำเป็นกล่องใส่เหมือนกับกล่องลิ้นชักแบบนี้ ครับแต่ว่าอันนี้เป็นบานเปิดนะครับ ครับนี่ยังมีตรงนี้อีกครับผม ไอแลนด์ ครับ เดี๋ยวที่ก็กว้างขวางนะครับ อันนี้ ครับ ใส่ของได้เยอะจุใจนะฮะ ถัดมาครับ ตะแกรงฮะ ครับ ก็ต่อไปเป็นตู้แขวนครับ ครับตู้แขวนนี้ผมพ่นสีเดียวกันกับตัวหน้าบานเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับชั้นได้ด้วยนะครับ เลือกปรับชั้นได้นะครับถอดหมุดพวกนี้นะครับถอดหมุดกระเถิบตามความสูงของของที่เราวางข้างในนะครับ ครับ รับน้ำรับน้ำหนักต่อตู้ได้ไม่เกินสี่สิบกิโลรวมกับน้ำหนักตู้นะครับส่วนมากก็ใส่พวกเป็นกล่องเอานะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำชิดฝ้านะครับคนดีอันนี้ก็สูงแล้วแล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าไม่ไม่เอาชิดฝ้านะครับ ก็หลักๆที่ผมทำงานทำของชุดครัวชุดนี้ให้ก็ผมทำหน้าบานให้นะครับแล้วก็มาวาง งาน โครงสร้างปูนว่าควรจะแบ่งช่องไว้กี่เซนกี่เซนนะครับแล้วก็การเทท็อปการวางอะไรเนี่ยครับก็บอกเสร็จก็ค่อยมาติดตามผลในในตอนที่ เขาเริ่มปูกระเบื้องเสร็จแล้วอะไรเนี่ยผมก็มาเช็คระยะดูอีกทีหนึ่งว่าได้ตามที่ ผมได้แจ้งไว้หรือเปล่านะครับผม ก็ นะครับสำหรับชุดครัวชุดนี้ก็ เป็นแนวทางให้ ลูกค้าที่ มีช่างผู้รับเหมาอยู่แล้วนะครับ มีช่างกระเบื้องอยู่แล้วต้องการที่จะแบบให้ผม ไป ขีดงานระบบให้แล้วก็ให้ช่างเขา มาปูกระเบื้องให้หรือว่าลูกค้าจะสั่งตัว โครงสร้างปูนจากผมก็ได้นะแล้วก็ไป ให้กับทางผู้รับเหมาเขามาปูกระเบื้องทำงานต่อเนื่องกับผมก็ได้นะครับตอนนี้ก็มีมีเริ่มมีแล้วครับเริ่มมีลูกค้าที่แบบให้ผมแค่ไปวางโครงสร้างของผมที่เป็นลักษณะโครงสร้างบางนะครับแล้วก็ให้ผู้รับเหมาทำงานต่อเนื่องกับผมนะครับผมขีดงานแบบงานระบบให้แล้วก็ ทำตัวหน้าบานให้ก็ได้นะครับตอนนี้ก็มี ลูกค้าเริ่มที่จะเลือกช่องทางนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่ผมทำเฉพาะหน้าบานให้เพราะว่าในการไปทำเคาน์เตอร์ลักษณะของเคาน์เตอร์ครัวปูนเนี่ยต้อง ต้องถือว่าต้องใช้เวลาในการทำโครงสร้างปูนเนี่ยผมขอยกตัวอย่างนิดนึงนะฮะ งานปูกระเบื้องเนี่ยอย่างปูในช่องเนี้ยใช้เวลาประมาณนี้ผมว่าเป็นเกือบชั่วโมงนะครับเพราะว่าปูแค่แผ่นเดียว นะครับข้างในปุ๊บก็ต้องตัดเศษนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะปูนิดนึงตัดเศษปูนิดนึงตัดเศษครับจะเสียเวลาในการตัดเศษจะเยอะนะครับแล้วก็ช่องก็เล็กนะฮะช่องก็เล็กช่างช่างนี่แบบถ้าเห็นช่องเล็กโอ้โห หายใจยาวเลยครับผมก็ประมาณนี้การทำงานของโครงสร้างปูนก็จะกินเวลายาวครับเวลาทำบ้านหลังนึงก็ประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ระยะของคิวในการทำติดตั้งบ้านลูกค้าของผมเนี่ยยาวลูกค้าก็อาจจะ ไปหาช่างอื่นอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยผมก็เพิ่มช่องทางโดยที่ผมขายตัว โครงสร้างปูนของผมที่เป็นแบบบางนะครับ ให้ลูกค้าไปปูกระเบื้องหาช่างปูกระเบื้องหรือว่ามีผู้รับเหมารับทำอยู่แล้วให้ผมไปทำให้นะครับแล้วก็ผมทำผมก็ไปติดตั้งหน้าบานแล้วก็ตู้แขวนให้นะครับ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ให้ลูกค้าหลายๆท่านที่ชอบในผลงานตัวชุดหน้าบานของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมมาติดตั้งชุดครัวชุดนี้ให้นะครับแล้วก็หวังว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้สำหรับหลายๆท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับว่าผมจะมีผลงานอะไรมาเป็นไอเดียให้กับการตกแต่งห้องครัวของท่านผู้ชมนะครับวันนี้ขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ